เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัวปั๊มของ Komatsu WA380Z นะผมครับเดี๋ยวเราตัวนี้เขามี port เดียวนะครับ port นี้ อันนี้เป็นชุด regulator เขาเดี๋ยวเรามาดูกันเราดูที่ port แรงดันก่อน ลองดูฮะเนี่ยปรับแรงดันขึ้นไปแล้วนะ106 200 204 208 300 บาร์ผมครับอัตราไหลสบายๆเลย เดี๋ยวอีกรอบนึงฮะ อันนี้300 บาร์ครับ ตัวนี้ก็เป็นตำแหน่ง load sensing เขานะเวลาที่เขาขึ้น pressure สูงเนี่ยเขาค่อยๆลดมุมลงมาอันนี้เป็นตัว PC valve เดี๋ยวเรามาเช็คดู เดี๋ยวเรามาลองตัว PC valve นะครับผมในตำแหน่งที่เวลาต้องการเบาปั๊มเนี่ยเรายิงสัญญาณนี้เข้ามาเนี่ยปั๊มเขาจะเบาไม่ทำงาน เรายิงตำแหน่ง PC valve ครับ นี่เรายิง PC valve นะก็จะเห็นว่าอัตราไหลเนี่ยเขาจะลดลงมาเลย เดี๋ยวถ้าเราเอาสัญญาณ PC ออกเอาออกครับผม อัตราไหลเขาจะกลับมาก็จะได้ยินเสียงเหมือนปั๊มมีกำลังกลับมาใหม่ รอบๆตัวปั๊มก็ไม่มีรั่วซึมอะไรแล้ว ก็เป็นตัวปั๊มของ Komatsu WA380Z นะนี่เลย KZG0050 นะ Komatsu ตัวโมเดลเขาก็เป็น 708-1W-C1630 เดี๋ยวเราก็แจ้งกับทางผู้ใช้งานทราบผมอันนี้เราก็ test ตัวปั๊มของรถตัก Komatsu WA380Z เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการแจ้งกับทางผู้ใช้งานทราบเตรียมตัวที่จะนำเอาไปติดตั้ง